สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยมทูตของทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร สำหรับสายประหยัด คือผมจัดอันดับ rank เลยนะว่าตัวละครที่พวกเราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ เราไม่จำเป็นว่าต้องเติมเกมแพงๆนะถึงจะมีตัวดีๆเล่น ซึ่งตัวดีๆราคาถูกมีเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็น list ตัวละครที่ผมคิดว่าทุกคนเข้าถึงได้ เราไม่ต้องทุ่มงบอะไรมากมาย เราสามารถเก็บเงินในเกมซื้อได้เรื่อยๆนะ ก็จะมีตามนี้เดี๋ยวไปดูตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวละครตัวแรกก็คือเรียวตะ คือเป็นตำแหน่ง พี จี ผมให้ Double S เลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ โอ พี มากๆ มันทำได้หลายอย่างทั้งการทำเกมคุมเกม การ steal ถ้าใส่ rune block มันก็ยังบล็อกได้อยู่นะ แล้วมันเป็นตัวที่ทำเกมให้กับทีมดีมาก สามารถเล่นได้หลาย comp เลย ไม่ว่าจะเป็นลิงซากุฮานา มันสามารถดึงตัวประกบได้ดีมากๆ และอีกอย่างตัว บัตรฝึกของมันเนี่ยก็ไม่แพงก็เป็นราคาปกติที่คนเราสามารถเข้าถึงได้ ส่วนตัวของผมผมก็เก็บเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็อัพร่าง advance เกือบเต็มแล้ว ทั้งที่ผมก็ไม่ได้ทุ่มงบไปกับตัวเรียวตะนะ ก็เป็นพวกวัตถุดิบที่ผมสะสมในเกมมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นตัวละคร ตัวเดียวของฝั่ง พี จี ที่ขึ้น rank S นะ อันนี้เฉพาะตัวที่เข้าถึงได้นะ ไอ้พวกที่ว่าใช้ สามร้อย เพชรอะไรเงี้ยผมไม่เอามานะ เพราะว่ามันยากมาก ถัดมาเป็นของฝั่ง shooting guard กันบ้าง shooting guard เนี่ยผมให้มิซึอิ อยู่ใน rank S ใน rank S เนี่ยที่ไม่มีจินกับมิยามัตสึเนี่ย เพราะว่ามันใช้เพชรอัพค่อนข้างเยอะนะ อย่างจินใช้ใช้ สามร้อย ใบ ไม่ใช่ สามร้อย ใบ สามร้อย เพชรถึงจะได้บัตรอัพหนึ่งใบนะ อันนี้ผมก็เลยยกเว้นไว้ ส่วนมิยามัตสึตอนนี้ยังเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มันยังมีราคาแพงอยู่ เพราะฉะนั้นผมอาจจะ drop มิยามัตสึไว้ก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นแค่มิซึอิที่ว่าอยู่ใน rank S สำหรับสาย shooting guard ตัวเดียว ซึ่งถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยเขาจะทำสองแต้มด้วยเลได้ด้วย ดึงตัวประกบได้ด้วย มันจะมีประโยชน์มากๆ ถ้าคุณไม่ฝืนยิงสามแต้มอย่างเดียว ถ้าเจอคนเล่นเก่งๆเขาจะเข้ามาเลสองเข้ามายิงสองแล้วดึงตัวประกบให้กับเพื่อนได้เล่นได้ง่ายนะ สำหรับคนที่คิดว่ามิซี่เนี่ยไม่เก่งผมอยากจะลองให้ไปดูคนที่ เขาติด top สิบเนี่ยเขาจะเล่นกันโหดมากจริงๆ เขาไม่ได้พวกฝืนสามแต้มนะ อย่างล่าสุดที่ผมเจอมาก็คือเชฟเซนโก้ตอนนี้ตอนล่าสุดที่ผมเจอเขาอยู่ top สามนะ อันนี้เล่นโหดมากจริงๆ รับรับมือยากค่อนข้างจะมากเลย เพราะนั้นอันนี้เป็นมิซี่เป็นตัวละครตัวเดียวที่ติด rank S ของสำหรับสาย shooting guard นะ ถัดมาเป็นสาย small forward จะมี rank S ติดอยู่ สองตัวก็คือลิงกับฮาเซกาวะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่พบได้บ่อยมากๆ โดยเฉพาะลิงลิงเนี่ยแทบจะเห็นได้ทุกเกมเลย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ทำแต้มดีเป็นตัว scorer เลย แล้วก็เป็นตัวที่บล็อก ได้ดีมากๆทั้งวงนอกแล้วก็วงใน และอีกอย่างเป็นตัวที่ทำ combo กับตัวละครได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรียวตาเซนโด หรือแม้กระทั่งจุน เป็นตัวที่มีประโยชน์และก็ทำ combo ได้เร็วมาก ส่วนถ้า แต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า ก็ต้องคนเล่นช่ำๆในระดับหนึ่งด้วย เพราะว่าลิงเนี่ย ถ้าสมมติเจอทีมเข้มๆเขาก็จะจับทางได้ ถ้าคนเล่นอาจจะไม่คล่องจะทำได้แค่ไม่กี่ step คือ step back ถอยหลังกับ jump block เท่านั้น ซึ่งลิงอ่ะมันทำได้หลายอย่างมากกว่านั้นก็คือเลหนึ่งเลสอง แล้วก็หลอก dunk แต่ว่าขึ้นไปเลหรือว่าหลอก dunk แต่ว่าขึ้น dunk ธรรมดา อันนี้ถ้าคนเล่นเก่งอ่ะเขาก็ต้องใส่ทุก skill ที่มีให้หมด ถ้าเจอแนวรับเข้มๆเนี่ย ธรรมดาอาจจะไม่พอ แต่เป็นตัวละครที่ดีมากจริงๆในเรื่องเกมรับด้วย ส่วนฮาเซกาวะเนี่ยเป็นตัวละครที่ปิด สายยิงได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ทำ combo กับเพื่อนได้ดีเหมือนกัน คล้ายๆกับลิง แต่ว่าถึงแม้ว่าอาจจะ ถ้าในการทำสกอร์เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ผมว่ามันมีประโยชน์มาก เรื่องเกมรับเนี่ยแทบไม่ต้องห่วงเลย แต่ติดเสียอย่างเดียวคือมันเป็นตัวที่ขาอ่อนได้ง่าย แต่ว่าถ้าเจอพวกสายยิงหรือว่าสาย dunk เนี่ยหยิบมาได้ไม่มีปัญหา เพราะ ulti มันมีประโยชน์มากๆจริงๆ ถัดมาเป็นสาย power forward อันนี้ rank S อะผมให้ถึง สี่ ตัวด้วยกัน ก็จะมีมุโตะ อิเคกามิ ฟุกุดะ แล้วก็ นาอิโตะ เทสึยะ ซึ่งนาอิโตะ เทสึยะเนี่ยตอนหลังมาก็จะเป็นตัว meta ของอพวกเซิร์ฟนอกแล้ว ตัวแรกมาเลยเนี่ยเป็นตัวอิเคกามิ ซึ่งอิเคกามิเนี่ยเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆ และเป็นตัวที่เก่งในเกมรับ มากๆ คือ skill play เนี่ยก็ต้องดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ดีมากก็ยังเล่นได้อยู่นะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยแค่หลักๆก็คือประกบเท่านั้น แต่ถ้าคนเล่นเก่งๆเนี่ยเขาจะพุ่งแล้วไปบล็อกได้ อย่างในคลิปเนี่ยเป็นของอ่า พี่บอยซิก อันนี้คือเขาเล่น อิเคกามิก็เข้มมานะในระดับโปร อันนี้เป็นตัวที่ดีมาก เอามาแก้พวก เอส จี แก้พวกมากี่ได้ และเป็นตัวที่ยืนโซนได้ดีมากๆ ยิ่งเจอพวกตัวละครที่เป็นสาย shooter เนี่ย อี เค สามารถคุมโซนป้องกันแบบแทบจะได้ทั้งสามตัวเลยก็ว่าได้ถ้ายืนโซนดีๆ แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่สามารถหยิบมา first pick ได้นะ มันเป็นตัวที่หยิบมาแก้เกม อย่างเช่นเจอพวกสาย shooting guard หรือว่ามากี่เนี่ย อิเคกามิเนี่ยเอาอยู่ แต่ถ้าเจอพวกเซนโดหรือลิงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังพอหยิบมาได้อยู่นะ แต่ว่าไม่เหมาะ เพราะฉะนั้น อี เค เนี่ยอาจจะหยิบมาเฉพาะตามสถานการณ์ ส่วนตัวถัดมาเทสึยะนาอิโตะตอนนี้ก็เริ่มมีอของเซิร์ฟซีเนี่ย คนเล่นค่อนข้างจะเยอะแล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ เก็บบอลได้ดีมากๆ แล้วก็ rebound กับบล็อกอะได้ดีเลย ถ้าคนเล่นช่ำๆเนี่ยแทบไม่ต่างจากเซนเตอร์เลย จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือเวลา jump ball ลูกแรกเนี่ยมันได้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรื่องการบล็อกการ rebound ก็แทบจะไม่แพ้ซีเลยถ้าเล่นเก่งๆหน่อยนะ แล้วก็เป็นตัวที่เก็บบอลให้เพื่อนได้ดีมาก แล้วก็มีความเร็ว แล้วก็หลังๆคนเขาเริ่มหยิบมายิงในระยะกลางเพื่อว่าดึงตัวประกบให้ได้นะ ตัวถัดมาก็คือฟุกุดะ ฟุกุดะอันนี้ผมก็แนะนำว่า อ่าเป็นตัวทำแต้มหลักๆเลย ถึงแม้ว่าหลังๆอ่ะคนไทยเขาจะเริ่มแก้ทางหรือว่าจับจับแนวของฟุกุดะได้แล้ว แต่ว่าก็ยังยากอยู่ในระดับหนึ่งนะ เนื่องจากว่าตัวละครมันเนี่ยมีความหลากหลายในการทำแต้มค่อนข้างสูง ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างอ่อนในเรื่องเกมรับ แต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น ก็คือตัวมันเนี่ยต้องใช้ฝีมือและไหวพริบค่อนข้างดีหน่อย และเป็นราคาที่ผมมองว่าคนเข้าถึงได้เพราะเนื่องจากว่ามันใช้แค่สองร้อยเพชรต่อบัตรอัพหนึ่งใบเท่านั้น ตัวละครฟุกุดะเนี่ยถ้าถามว่าหยิบ First Pick มาได้ไหมผมมองว่าก็หยิบ First Pick มาได้นะ แต่ว่าก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ว่าเขาอาจจะหยิบหยิบจุนหรือว่าลิงมาเพื่อแก้ทางได้ เพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างแพ้ทาง เพราะเนื่องจากว่าทั้งจุนทั้งลิงเนี่ยเป็นตัวที่บล็อกเก่งมากๆ และถ้าฟุกุดะเนี่ยไม่ช่ำมากๆก็คือแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ผมมองว่ามันก็ยังดีอยู่นะ ส่วนตัวละครถัดมามุโต้ อันนี้มุโต้เหมือนตัวละครมันจะเป็นตัวละครที่จับฉ่ายนะ แต่คือมันถ้าคนเล่นเก่งๆเนี่ยมันจะพิ้วมากๆ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปของตรงตะมุอันนะท็อปวันนะโหดจริง ส่วนในคลิปเนี่ยเป็นกุลและบิดเพื่อนผมเอง อันเนี้ยเขาก็เล่นโหดมาก เป็นตัวละครที่ทำ combo กับเพื่อนได้ดีมาก เนื่องจากมันมีหลอกส่ง แล้วก็มีความพลิ้วไหวมากพอสมควร แต่อาจจะแพ้ทางมากี่นะ แล้วก็มันใช้ สองร้อย เพชรในการอัพ ผมมองว่ามันก็ไม่แพงเลยกับความสามารถของมัน มันทำ combo ได้หลากหลายมาก ยิ่งมีพวกกอและหรือฟูจิมะเนี่ย มันสามารถมีอิสระในการเล่นได้เยอะมาก ทำ combo กับเพื่อนได้หลายๆที และมันเป็นตัวที่ steal ได้ดีมากๆนะ ถ้าใช้ rune steal แต่เนี้ยต้องใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะจริง เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่เหมือนจะจับฉ่าย แล้วก็ไม่สุดสักทาง เพราะฉะนั้นต้องใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะนิดนึง ตัวละครถัดมาเป็นสายเซนเตอร์ สายเซนเตอร์เนี้ยผมจะยกมาทั้งหมดสามตัวก็คือกอนและฮานาแล้วก็จุน ซึ่งกอนและเนี่ยผมให้ เอส เอส เหมือนกับเลียวตาเลย เนื่องจากว่ามันเป็นตัว meta ที่ดีมากๆ ทั้งเรื่องการ rebound การบล็อกเนี่ยก็ถือว่าดีนะ อันนี้ต้องใช้ฝีมืออยู่ในระดับหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีพรบล็อก แต่ถ้าถามว่าบล็อกดีไหมตัวมันบล็อกดีอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องการ rebound เนี่ยก็ไม่แพ้ตัวอื่นเลย แล้วก็การทำ combo ในเกมรุกเนี่ยก็ดีมากๆ ดีกว่า ซี ตัวอื่นด้วยซ้ำ เนื่องจากว่ามันมี combo ในการทำแต้ม ทั้งการ dunk การ lay แล้วก็การ hook บอล อันนี้เป็นจุดเด่นของมันเลย และจุดเด่นของมันจริงๆก็คือการสกรีน มันเลยเป็นตัวที่เหมาะจะเล่นคู่กับสาย เอส จี หรือไม่จำเป็นต้องสาย เอส จี ก็เล่นได้ เพราะว่าตัวมันสกรีนได้ดีมากๆจริงๆ ผมเลยยกให้มันเป็น Double S เลย เพราะมันเป็นตัวที่โหดมากเนี่ย จังหวะสกรีนนี่คือแบบถ้าเล่นคู่กับ เอส จี เนี่ยทำให้ เอส จี เล่นง่ายและทำ combo กับเพื่อนได้ดีมากๆ แล้วใช้แค่ สองร้อย เพชรต่อบัตรอัพหนึ่งใบนะ แล้วกอแลตอนนี้ก็สำหรับใครเติมรายวันก็ มีสิทธิ์ได้รับกอแลแบบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นตัว Double S เลยก็ไปอัพซะนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นจุน จุนเนี่ยก็ผมมองว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะ ถึงแม้ว่าหลังๆอ่ะมันจะเขาอ่ากระแสเกมจะเริ่มเปลี่ยนไป เป็นพวกใต้แป้นที่สามารถทำแต้มได้ แต่ผมมองว่าจุนก็ยังเล่นได้ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกเกมที่เราจะหยิบ First Pick มา อย่างเกมเนี้ยที่หยิบมาเพราะว่ามันเอามา combo กับลิงได้ เพราะเนื่องจากว่าอีกตัวเราอะเป็น อี เค กามิซึ่งไม่สามารถทำเกมให้กับลิงได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นจูน เพราะว่าจูนมันทำเกมให้กับลิงได้ แล้วมันเป็นตัวที่ป้องกันค่อนข้างจะโหด เพราะถ้าดูจากในคลิปเนี่ยมัน ไม่มีสายสามแต้มคือจูนอ่ะไม่เหมาะที่จะหยิบมาถ้าเจอกับพวกสามแต้มเพราะมันช้าและไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ เนี่ยแต่เรื่องการตบการ rebound นี่ก็คือยังยืนหนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ผมก็เลยให้ rank S ยังไง เอส เอส เนี่ยก็ยังเป็นกอและตัวเดียวเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าใครเล่นจุนโหดไม่ว่าจะ comp ไหนผมว่ามันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ ตัวสุดท้ายฮานากาตะเป็นตัวละครที่ช่วงแรกๆเนี่ยฮิตมากๆเลย เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเซนเตอร์ตัวเดียวที่มี skill ในการทำแต้มเยอะ แล้วก็เริ่ม drop ไปในช่วงที่มีกอและมา แต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มกลับมาฮิตใหม่เพราะว่ามันเริ่มมีระบบ ไอ โซ แล้วก็เริ่มมีการอัปเดตตัวละครใต้แป้นที่มีความสามารถในการทำแต้มเพิ่มมากขึ้น ทำให้การ เล่นเซนเตอร์ยืนใต้แป้นอย่างเดียวเนี่ย เริ่มไม่ค่อยเหมาะในการเล่นแล้วฮานากาตะก็เลยเริ่มมีบทบาทในช่วงหลังๆมากขึ้น หลังๆมาเนี่ยเราจะเห็น comp เซนโดฮานากาตะหรือว่าเรียวตะฮานากาตะบ่อยนะ เพราะเนื่องจากว่าเซนโดกับเรียวตะเนี่ยมันสามารถดึงตัวประกบให้ฮานากาตะ ได้ชูที่ว่างได้ ส่วนพวกตัวละคร rank ต่างๆ ผมขอพูดถึงเฉพาะบางตัวนะ อย่าง ฝั่ง point guard rank B อันเนี้ยอูเอคุสะเนี่ยคือถ้าคนเล่นโหดมากมันจะโหดจริงๆ เพราะเนื่องจากว่ามันสามารถ ตัดบอลแล้วก็เปลี่ยนเกมให้กับทีมได้ แต่ว่าต้องโหดจริงๆนะ ส่วนน้อยมากที่ผมจะเจอโหดๆมีแค่ สองถึงสาม ครั้งได้ ส่วนอีกตัวลุคคาวาลุคคาวาเนี้ยคือถ้า top สิบเนี่ย อย่างที่ผมไปเจอมาคนที่คนที่ชื่อลุคคาวาที่เขาเป็น top วันเนี่ย อันนี้คือเล่นโหดจริงๆ ถึงแม้ว่าตัวมัน skill จะไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าเขาสามารถดึงศักยภาพของตัวมันออกมาได้ ส่วนของโคงูเละเนี่ย ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนผมมองว่ามันก็จับทางได้ ยิ่งถ้าคนยืนโซนกันเป็นอ่ะ มันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยดึงมาให้เพื่อนตบซะมากกว่า ส่วน โคงูเละโคงูเละเนี่ยที่ผมให้ rank A ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะถ้า ไม่ได้ rank สูงมากมันเป็นตัวละครที่ตบยากในระดับหนึ่งแม้กระทั่ง Slam Dunk เนี่ยบางทีก็ยังตบไม่ค่อยได้เลย แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถูกด้วยเพราะฉะนั้นมีก็อัพไว้ ได้ ส่วนซากุระงิเนี่ยตัวความเด่นของมันเนี่ยมีเฉพาะเรื่องการ rebound เท่านั้นแล้วก็การท่ารบกวนของ เอส จี แต่ว่าหลังๆอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะ มันก็เลยจะเด่นของเฉพาะทางด้าน rebound ผมเลยให้อยู่แค่ rank A เท่านั้น ส่วนเซนเตอร์อาคางิเนี่ย มันเป็นตัวที่ rebound กับบล็อกโหดจริงนะแต่ว่าเรื่องเกมรุกเนี่ยมันแทบจะไม่มีส่วนร่วมอะไรสักเท่าไหร่เลยผมเลยให้อยู่แค่ rank A นะ ส่วน ตัวคาคุตะเนี่ยผมให้ A ลบ ก็คือจะต่ำกว่า A หน่อยนึงแต่ว่าตัวมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะมันจะคล้ายๆก่อนแล้วมันเป็นตัวที่หมอจะหยิบมาเล่น comp กับสาย เอส จี ถ้าถามว่าแทนกอแลได้ไหมผมมองว่าคาคุตะมันแทนกอแลได้ในระดับหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราโดนแย่งแล้วเราต้องการจะเล่น comp สามแต้มจริงคาคุตะก็เป็นตัวที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้และเป็นตัวที่ทำสกอร์ได้ในระดับปานกลางนะ โอเคทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะอันนี้ผมทำมาเพื่อมือใหม่หรือว่าเป็นพวกสายประหยัดนะ ผมมองว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์มากซึ่งตัวละครที่เก่งอ่ะไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปตัวละครบางตัวมันไม่จำเป็นต้องแพงมากแต่ว่าถ้าเราดึงศักยภาพมาได้มันจะโหดมากๆซึ่งตัวละครเก่งๆไม่จำเป็นว่าจะต้องแพงเสมอไปนะ ราคาถูกหรือว่า save งบในระดับหนึ่งได้เนี่ยมีเก่งๆเยอะแยะ มากมายก็ สำหรับเพื่อนๆที่เติมน้อยก็คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะแล้วก็อันนี้เป็นตารางอัพตัวละครซึ่งสามารถศึกษาได้ว่าตัวละครไหนใช้บัตรอัพเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับสายประหยัดนะไม่จำเป็นต้องซื้อตัวแพงเราถึงจะเก่งนะตัวในระดับปานกลางหรือว่าในราคาถูกเก่งๆก็มีเยอะแยะเกมนี้เขาเน้นทีมเวิร์กนะแล้วก็ผมพยายามจะทำสาระให้เยอะๆก็ช่วยกันดูหน่อย ผมทำมาเพื่อหวังว่าจะให้สังคมเกมนี้เป็นสังคมที่ดีนะ ก็ ไม่อยากให้มองว่าการเล่นเกมโหดจะต้องเติมหนักเพียงอย่างเดียวเพราะนั้นเติมถูกแล้วก็สามารถโหดได้ไม่แพ้กัน ก็ขอบคุณที่ติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ